ครับผมวันนี้ก็จะมาลอง
โอ้ยแจ็คมันใส่บ่ได้ เอาแจ็คนั่นมา
มาลองตีกลองชุดดูนะครับ ครูคอมพิวเตอร์ก็มีความสามารถตีกลองเป็นนะครับ ตีเป็นแต่ไม่เป็นจังหวะอ่ามาดูกันครับ ดูวิธีการวางไม้ก็ดูก็รู้แล้วนะครับว่า
บ่เป็น
เดี๋ยวนะ นี่ตียังไงวะ
โอ้ยเขาอบรมมา
ไม่ใช่เมื่อกี้ทำมา เดี๋ยว อยู่หน้ากล้องก็จะเขินนิดหนึ่งนะครับ ไม่มันตีไงเมื่อกี้ เวลาเอาจริงไม่ได้เลย ใช่ โอเค ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ
อาจารย์จังหวะนี้
เดี๋ยว ไปฝึกใหม่ก่อน